ขอต้อนรับเข้าสู่งาน งานเขาเรียกว่างานอะไรนะครับ
เหลือเหลือพื้นที่ให้พิธีกร
บัดนี้ได้ถึงเวลาสมควรแล้ว
ค่ะ เอาพร้อมไหมคะ
ไม่ไม่ดีกว่า
ไม่ต้องใช้ไมค์ดีกว่ามันเสียงมันสะท้อน
ฮะ ได้ครับงั้นวางเนาะวาง
โอเค
พร้อมไหมครับ
เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
ค่ะ
หลับค่ะ
สนิทเลยครับ
อ่ะงั้นขอถามเลยครับความรู้สึกวันนี้เลยครับมาถึงแล้ววันนี้วันของเรา
ก็เมื่อกี้ก่อนลงมาเราก็พูดกันบอกว่าในที่สุดเนาะก็ถึงวันนี้สักที
ใช
สัก่ทีหลังจากที่มีงานงานหมั้นที่บ้านนะครับแล้วก็ที่เลโคโม
ใช่แล้วค่ะ
คืองานแต่งแล้วก็ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นงานอ่าฉลอง
ฉลอง
ฉลองพิธีมงคลสมรสของเรานะครับครับผม
มา celebrate
งานสวยมากบรรยายหน่อยได้ไหมคะว่าคอนเซ็ปต์อะไรเป็นยังไง
คือบอกก่อนเลยค่ะว่าคือ เราสองคนก็
ครับ
มีความที่ไม่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าด้วยโจทย์ของเราก็คือพี่หมากอะชอบป่าค่ะ แล้วก็คิมอะชอบดอกไม้ค่ะ
อืม
เขาก็เลยทาง Chic Planner ก็เลยแบบว่ารังสรรค์ให้ตรงเนี้ยจะเห็นว่าแบบ wallpaper อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นป่าหมดเลยอะค่ะ
ใช่
แต่ว่าก็จะมีความแบบหวานเข้าไปก็มีความเป็นคิม
ใช่แต่ตอนแรกนี่ไม่มีนะ
ก็ด้วยดอกไม้
ป่าสนนะเนี่ย <laughs> ไม่มีนะ
ตอนแรกไม่มีอะค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็ก็ด้วยความที่นั่นแหละผมอ่ะเป็นคนเอ่อเป็นเชียงใหม่ไงด้วยความที่อยู่บนดอยชอบสีเขียวอะไรเงี้ยเขาก็รู้ใจเขาก็เลยเอาเอามาเติมให้เป็นผนังอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรามากๆ
เป็นเรามากๆใช่ครับอืม
อืมเขาบอกดอกไม้ของน้องคิมคือหนึ่งตัน
ใช้ดอกไม้เยอะมาก
import มาล้วนๆเลย
ไม่น่าพอนะครับหนึ่งตัน
ไม่โอ้ย
<laughs> โอ้โห น่าจะน่าจะเยอะมากค่ะอย่างที่เห็น
เยอะเยอะ
backdrop ข้างหน้านี่คือแบบแน่นไปด้วยดอกไม้จริงๆ จริงคิมยังว้าวเลยนะคะ เดินเข้ามาเมื่อกี้เพิ่งเห็นครั้งแรก
ใช่ตอนมันเสร็จตอนมันเสร็จจริง
ใช่เมื่อคืนมาถึงก็คือยังไม่เสร็จขนาดนี้อะค่ะ
เห็น
พอ
ๆอืม
ว่าดอกกุหลาบใช้เป็นหมื่นดอกเลย
เห็นแล้วมัน
โอ้โห น่าจะมากกว่านั้นนะคะ เนอะ
ใช่
ก็ต้องขอบคุณทาง Chic Planner นะคะ
Chic Planner ใช่ครับ
พี่กุ้งแล้วก็พ
เต็มที่มาก
ี่ก้องด้วยนะคะ
พี่กุ้งพี่ก้อง
ๆทำไมเน้นไปที่ดอกกุหลาบกับไฮเดรนเยียครับคิมมันมีความหมายอะไรไหมสำหรับคิม
คือจริงๆอะคิมชอบกุหลาบอยู่แล้ว อย่างที่เห็นว่าคิมก็ปลูกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่ออยากได้ความแบบ pure อยากได้ความแบบ elegant อะไรอย่างเงี้ยกุหลาบสีขาวก็เลยเหมาะค่ะ แล้วก็มีไฮเดรนเยียสีขาว คืออยากให้งานเนี้ยเป็นสีขาวล้วนผสมไปกับ nature ก็คือความเป็นพี่หมากด้วยค่ะ
อ่า ครับจริงๆธีมก็คือ close to nature นะฮะชื่อธีมของเรา
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันคืออะไรติเอ่อ close signature แบบ
ใช่แบบเอ้ยต้องใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใส่อะไรดีอะไรเงี้ยจริงๆมันคือสีอะไรก็ได้นั่นเองครับ
อืม
เออ
จริงๆมาจนถึงวันนี้แล้วยังตื่นเต้นไหมคะความรู้สึก
เอาจริงๆนะไม่ตื่นเต้นเลยจนกระทั่งเมื่อ
อืม
ใช่จนจนจนเมื่อวาน
คืนนะคะ จนเมื่อคืนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรอ
ใช่
เราเออ
เพราะเพราะว่าเราเพราะเราเอ่องานที่งานที่ต่างประเทศครับคนเนี้ยเขาต้องทำอะไรทุกอย่างเองแล้วก็รู้เรื่องทุกอย่างเองหมดเลยพอถึงเอ่องานที่ไทยอ่ะเราสบายไงเราก็แบบมีคนช่วยนู่นนี่เยอะครับผมก็ก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยเหลือทุกๆท่านนะครับผู้จัดผู้จัดการพี่สุพี่แพรทุกคนพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
ชุดราคาชุดของคิมพี่เฟิร์ส
ชุดชุดเจ้าสาว
ค่ะ
ยังไง
ก็อลิซาบค่ะอันนี้ก็
ชุดนี้มีแบบมีที่มามี story อะไรไหมคะต้องบิน
ชุด import มาจากไหนฮะคิม
มีครับ
ไปเลือกอ๋อเออค่ะหรือเปล่า
มีครับจริงๆนี่คือชุดที่สองนะครับชุดแรกไม่ใส่ครับผม
<laughs>
เพราะว่าเอ่อไม่ถูกใจ
ไม่ใช่คือเราอะซื้อมาเป็นปีแล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แล้วทีนี้เราก็ก็เข้าไปดูที่ร้านพี่เทนอีกรอบหนึ่งโซนคาบิดนะคะ
<laughs> แล้วมาเจอเนื้อคู่อีกตัวหนึ่ง
แล้วมาเจอคนนี้
อ่า
เมื่อประมาณเดือนที่แล้วค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบอันนี้ละกัน
เปลี่ยนดีกว่า
<laughs> เปลี่ยนดีกว่า
<laughs> อันนี้ละกันนะคะ
อีกตัวยังอยู่บนห้องอยู่เลย
เจ้าบ่าวเห็นแล้วว่าไงบ้างฮะชุดนี้
<laughs> สวยมากครับจริงๆผมชอบชุดนี้เขาชอบชุดนี้
พี่หมากเลือกชุดนี้
ใช่เห็นเห็นปุ๊บตอนไปลองก็คือแบบบีชุดนี้แหละสมควรแล้ว
อืม
เหมือนในละครเลยไหมคะเปิดมาแล้วแบบสวยมากผมพัดปลิวอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อเอ่อก็ประมาณนั้นนะจริงๆก็เห็นแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรถูกสเปคถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ย
ว้า
ว้าว ใช่ป่ะ
ย
วันนั้นที่เขาไปอ่ะใช่ใช่
เออใช่
ทั้งคู่ทั้งคู่
นี่เหมือนตกหลุมรักอีกรอบอะค่ะ
ตกหลุมรักหลายๆรอบครับ
เออ
เมื่อกี้ก็เห็นข้างบนก็อึ้งเหมือนกันว่าแบบโอ้โหพอแต่งเต็มแล้วก็แบบเออ
เหมือนกัน
เออ
ไม่เหมือนตอนเช้าเลยนะคะ
เอ๊ะนี่ใครเนี่ย
เออ
คิมเจ้าบ่าวหล่อไหม
นั่งจก ส้มตำอยู่
แล้วเจ้าบ่าวหล่อ
คิมคิมรีวิวเจ้าบ่าวหน่อยพอเปิด
เจ้าบ่าวหล่อไหมคิม
หล่อมากค่ะ
ประตูเป็นไง
หล่อมาก
หล่อมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
จริงๆเราสองคนแต่งงานมาที่เมืองนอกเลยเนอะเรามีคำสัญญาอะไรให้กันบ้างอะฮะระหว่างเราสองคน
อ๋อที่เอ่อที่ต่างประเทศนะครับเราพูดวาวกันไปเนาะเราก็ให้คำมั่นสั่ญญาแบบแบบจริงๆก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมากแต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าก็จะดูแลกันและกันให้ดีที่สุดเนาะใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับจะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน
ใช ใช่
ใช่
ค่ะ
คิมล่ะฮะ
ก็ <laughs> พูดไปเยอะมากเหมือนกันนะคะก็จะมีคำหนึ่งที่แบบพี่ชายถามว่าแบบขอรู้หน่อยได้ไหมเพราะเขาต้อง
เออ
speech ด้วยขอรู้หน่อยได้ไหมว่าตกหลุมรักพี่หมากตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออมันนึกไม่ออกอะเพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันมานาน
อืม <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วไม่เป็นไรหรอก
มันมันแบบอยู่ด้วยกันมานานจนแบบ
อ่า
จำไม่ได้แล้วค่ะว่าเราเริ่มรักเขาตอนไหนอะ แต่ว่ามันจำได้แค่โมเมนต์ดีๆ แล้วก็เราเติบโตมาด้วยกันอยู่ในทุกช่วงชีวิตของกันและกัน แล้วก็อยากจะแบบเนี่ยแหละเขาก็คือแบบเหมือนบ้านของเราค่ะ
อืม
แล้วเราก็อยากจะเป็นบ้านของเขา
หมากฮะกับกับผู้ใหญ่ฝั่งคิมหมากได้ให้สัญญาอะไรกับพ่อกับแม่ฝั่งคิม
ก็จริงๆเรา เราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมากมายแต่ว่าก็อย่างที่เคยได้พูดไปตลอดแล้วก็ได้ทำให้เห็นมาตลอดว่า สิ่งเหล่านั้นมันมันไม่ต้องพูดก็ได้เราก็เราก็กระทำเลยใช่ไหมครับอืมเราก็จะนั่นแหละก็คือจะดูแลกันตลอดไปนั่นแหละ
การใช้ชีวิตสามีภรรยาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะมีต้องปรับตัวอะไรยังไงไหมหรือว่าต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมกันไหม
โห <laughs> แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วครับตอนเนี้ยจริงๆก็อย่างที่บอกไปเราเราเราคบกันมานานมากแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเป็น
ใช่
เป็นครอบครัวเหมือนเป็นเพื่อนบางทีซึ่ง เรารับทุกอย่างกันได้หมดแล้วเนาะแล้วเราปรับกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะอืม
คิมการทำหน้าที่ภรรยาเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะค่ะ
อืม
แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดและดีขึ้นขึ้นละกันค่ะ
คือทำเหมือนปกติเลยที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่กันมาใช่ไหมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษอาหารอะไรก็ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็จะมีบ้านเนี่ยแหละค่ะที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่
ใช่
ก็เพิ่งจะ
ใช่
เพิ่งจะได้นิ่งเนี่ยเนาะ เพราะว่าช่วงเดือนตุลานี่คือย้ายทั้งเดือนเลยอะค่ะ
ใช่
อืม
มีแบบจัดเตรียมชงเตรียมชุดอะไรอย่างงี้ไว้ให้คุณสามีอะไรอย่างงี้เวลาไปทำงานชุดนอนอะไรอย่างงี้ไหมเหมือนเหมือนเหมือนในละครเกาหลีไหม
เออ ผมตื่นก่อนตลอดเลยครับ ไม่แต่เขาอ่ะเขาจะผมรู้ว่าช่วงนี้เขาก็จะยุ่งๆเรื่องเรื่องงานแต่งนี่แหละกลางคืนเขาจะแบบดู reference นู่นนี่ชุดหน้าผมแม้กระทั่งการงานเตรียมงานทุกอย่างเขาก็จะเป็นคนคุยกับทีมงานมากกว่าผมเออ
อืม
เออเออส่วนผมก็ออกไปทำงานครับผม
อืมกับกับงานที่หมากมีเตรียมอะไรให้ คุณภรรยาบ้าง
เตรียมอะไรไหม
เสิร์ฟอาหารบนเตียงอะไรอย่างงี้มีไหม
หมายถึงว่าดูแล ทำให้ดูแล
โอ้โห
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นจริงๆโอ้โหเราเราทำแบบนี้กันทุกวันอยู่แล้วตื่นเช้าลงมาเราก็ชงกาแฟให้กัน
ใช่
ใช่ไหมก็เตรียมเอ่อเก็บมงเก็บบ้านอะไรด้วยกันแล้วก็ทำอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
ครับ
มัน
เหมือนเดิม
มันแตกต่างไหมฮะทั้งสองคนเคยรับบทเป็นสามีภรรยาในละครแล้วพอเป็นบทบาทของสามีภรรยาจริงๆในชีวิตจริงมันแตกต่างกันในละครไหม
แตกต่างไหม
แตกต่าง <laughs> แตกต่าง
เหรอ เขาเออเออต่างต่างต่างจริงต่างจริงมันก็คงไม่ได้หวานเหมือนในละครแบบใหม่ๆอะเนาะเพราะว่า
ใช่
เราอยู่กันมานานแล้วเนาะเออเราก็คงแบบทำตัว ชินแล้วก็เออมีกันและกันในทุกวันปกติในทุกๆวันอืม
ใช่
อืม
อ่าเรื่องลูกล่ะคะ
เบบีค่ะ
วางไว้ยังไงบ้าง
เอ่มคิดว่า อีกสักสองปีค่ะ อืม
แต่
ประมาณ
ใช่
ว่าเตรียมห้องไว้ให้แล้ว เห็นบอกว่าเตรียมห้องไว้ให้แล้ว เตรียมห้องไว้ให้ลูกแล้ว
เตรียมห้องไว้แล้วครับมั่นใจด้วย มั่นใจมาก
มั่นใจว่าจะเป็นลูกชาย
มั่นใจเรื่องอะไรคะ
เรื่อง
เรื่องเพศเหรอ
ลูกเรื่องเพศ
เออ
ไม่รู้จะหน้าแหกหรือเปล่า
คือคือยังไงคือเรา plan ไว้กี่คน
ก็ plan ไว้ plan ไว้อยากมีกันคนเดียวเนาะตั้งใจไว้คนเดียวแห่ละแล้วก็ผมอยากได้ผู้ชายมากจะได้แบบเล่นเขาได้เต็มที่พาเขาไปเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่นี่เขาก็คงอยากได้
ใช
คิมเออเอาลูกแต่งตัว
ลูกสาวจะได้แบบจับแต่งตัว
ใช่
อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ปรากฏออกมาสองจ้ะ
เออสองไหมคะ
ต้องต้องสองไหมหรือว่ายังไงฮะ
สองเลยไหมคะสองเลยทีเดียว
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหว
แฝดแฝด
แต่แฝดแป๊บเดียวนะเออ
แปดเลยแปดเลย
ไม่ไหวเห็นเพื่อนแล้ว
อย่างมากกี้แป๊บเดียวเลย
เห็นเพื่อนแล้วท้อ <laughs> ไม่ไหวอะค่ะอะถ้าจะมีก็ทีละคนแล้วกันแล้วก็ตาที่หนึ่งไปก่อนนะคะ
เออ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 ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่า
งานละครงานละคร
ก็เดี๋ยวปีหน้าก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมค่ะก็คงทำงานกันเหมือนเดิมเนาะปีหน้าแล้วก็
ครับ รับสี่เรื่องไปเลยปีหน้า
<laughs> เที่ยวกัน
เออเที่ยวด้วยเที่ยวด้วย
ขอเที่ยวก่อน
เรายังมี plan ฮันนีมูนกันอีกไหมฮะเราสองคน
ใช่ใช่ มีครับมีมีมี
มีค่ะ
ตั้งใจจะไปที่ไหนฮะทริปนี้
แค่ ก็เดือนเดือนมกราเนาะ
เราเราตั้งใจอันนี้เป็นทริปที่ผมอยากไปมานานแล้วแล้วก็อยากพาอยากพาเขาไปด้วยก็เป็นทริปเอ่อนิวซีแลนด์ ที่อยากไป
ไปแบบอันนี้จะเป็นฮันนีมูนของพี่หมากค่ะก็จะเป็นแบบ เอ่อเที่ยวธรรมชาติขับรถอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อผจญภัยนิดๆอะไรเงี้ยผจญภัยนิดๆพาไปลำบากนิดๆเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยว เออ
แล้วฮันนีมู
แล้วก็ฮันนีมูนของ
แล้วในมุมของ
นคิมคิมอ่ะ
คิมอ่ะ
คิม
ของคิมคิดว่าจะ South of France ที่เอยประมาณเดือนแบบ June เดือนอะไรนะ
July June July
June July อะไรอย่างเงี้ย
กรกฎา
ใช่ค่ะ
ที่ไหน
ถ้าไม่ติดอะไรอะนะถ้าไม่ติด
เซาท์แอฟริกา
South of France เอ่อ
เอ่อฝรั่งเศสครับแต่ว่าลงทางใต้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ฝรั่งเศสใต้
South of France อ๋อ South of France
ฟรานซ์ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะ
อ๋อแปลแปลมันไทยให้ไง
ทุกคนก็งงเลยว่าเฟรนช์
แต่แต่
อ๋ออ๋อขอโทษ
เราไม่ได้ไปปั๊มน้องเหรอคะมันแบบดูสวีทดูแบบว่าเออแบบ
สอง
ยังยังค่ะ
อยากอะ
ยังค่ะยังยัง
ทำไมทิ้งระยะเวลานานจังสองปีเลยหลังจากหลังวันแต่งแล้ว
ยังยัง
คือเรา ที่ผ่านมาเราทำงานค่อนข้างเยอะมากเยอะมากๆแล้วก็พอแต่งงานเราอยากจะใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาให้เต็มที่ก่อนก่อนที่จะมีแบบน้องแล้วก็อยากเที่ยวให้สุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรที่เพิ่งมาเริ่มทำให้กันตอนเป็นสามีภรรยาหรือว่าเปลี่ยนมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหม
อู้
เริ่มทำเหรอ
เซ็นชื่ออะไรอย่างงี้มีเปลี่ยนไหมคะ
อ๋อหอมแก้ม
ฮะ
หอมแก้มตอนตื่นนอน
ไม่แล้วปกติไม่ได้หอมเหรอคะ
เขาจะแบบจะซีเรียสมากค่ะถ้าไม่หอมนี่คือแบบ
ใช่
ทำไมว่าเช้าไม่หอมอะไรอย่างเงี้ย
บางวันอะ ก็จะดีดตัวขึ้นมาแล้วแบบอย่าเพิ่งออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ต้องหอมทุกวัน
คือตื่นมาต้องหอมแก้มกันหลังจากที่แต่งงานเป็นสามีภรรยาแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ติดติด ใช่ครับ
อ่า
ใช่
อุ้ย
รีวิวให้ฟังได้ไหมคะตั้งแต่ได้ใช้ชีวิตเป็นแบบสามีภรรยาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นไงบ้าง
มันดีมากเลยอะค่ะ มันดีตรงที่แบบเราสามารถแบบทำอะไรก็ได้ แบบเปิดเผย
<laughs> แล้วก็เปิดเผยอยู่แล้วนะ
จูบแบบเป็นร้อยเป็นพัน
อ๋อ
จูบยังไงอะจูบยังไงอะ
แบบงานงานที่โคโม่อะ ทุกคนช็อก
แล้วแล้ววันนี้จะกี่พันจูบดีคะ
ก็แล้วแต่แรงเชียร์นะฮะ
อ่า
เพราะที่นู่นเนี่ย
จูบเลยจูบเลย
อ้าว อ้าว
หนึ่งทุ่มก่อนตอนเช้า
เลยเหรอเลยเหรอ
เออเราเราพี่หมากรีวิวคิมหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นยังไงครับผมว่าเขาดูแบบ เขาดูทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอยู่แล้ว ครับผมจัดจัดการวางแผนอะไรทุกอย่างได้ดีอยู่แล้วเรื่อง ระยะเวลาเรื่องการทำงานอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมไม่ห่วงเขาเลย
อืม
สบายมากเลยใช่
อืม
แล้วใครล้างจานคะ
มา
มา
<laughs> ยังล้างอยู่ยังล้างอยู่
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วน้องคิมขาววันนี้แบบจะได้แหวนเพิ่มไหมนะ
อืม
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
โอ
พอแล้วเนาะ
้ยแวววาว
อันนี้อันนี้เป็นวง
เอาเอาไว้เอาไว้อยู่อยู่อยู่กันไปอาจจะโตขึ้นอาจจะโตขึ้น
โต้ยเหรอ
ถ้าถ้าอยากได้ถ้าอยากได้
โตขึ้นทุกปี
โอ้
อยากได้
ย ป๋า
หลายกล้อง
แต่แต่วงวันนี้ที่ใส่คือวงโคโมป่ะคะหรือว่า
ใช่ค่ะ ก็คือวงแต่งงานเลยค่ะ
ชุดวันนี้มีกี่ชุดคะคิม
โอ้
สามค่ะ
ค่ะ
มี reception อีกหนึ่ง
อืม แล้วก็ after อีกหนึ่งค่ะ
after after วันนี้คือเต้นสุดเหวี่ยงไหมคะหรือไงเอ่ย
สุดๆไปเลยค่ะ คือเราตั้งใจว่าเราอยากจะแบบ celebrate กับทุกคนที่แบบ ไม่ได้ไปที่โคโม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการแบบเฉลิมฉลองจริงๆกะจะปาร์ตี้ให้แบบ
อ่าฮะ
สุดๆไปเลย
<laughs> เหรอ
เซอร์เซอร์
<laughs> ใช่
<laughs> โอเค
เซอร์ไพรส์เพียบไหมคะเซอร์ไพรส์เพียบกันไหมเอ่ย
เซอร์ไพรส์ครับ อ่าเซอร์ไพรส์ใครดีล่ะ
ทั้งคู่ล่ะค่ะ
นะ
มาเซอร์ไพรส์เหรอ เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหม
อะไรหรอ
นี่แหละเซอร์ไพรส์
อ๋อ
อ่ะฮะ
บอกได้
ฮะก็จะมีอะไรที่ เอ่อทุกคนยังไม่เคยเห็น
เออ
อ่ายังไม่เคยเห็นใน ไอจี มาก่อนละกันครับอยู่อยู่ในอยู่ในงาน
อ่า
อ่า
ครับผม
เกี่ยวกับคู่เราหรือคู่อื่น
เกี่ยวเกี่ยวกับคู่เรา
คู่เรา
เนี่ย
คู่เราสิ
<laughs> คู่อื่น
เรียกว่าจะมี
แล้วจะมีเซอร์ไพรส์อะไรต่อกันวันนี้
ในงาน
อ๋อ
อืมต้องมีด้วยเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่น่ามีไม่น่ามี
โชว์โชว์เซอร์ไพรส์ให้น้องคิมสักหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพลงอะไรแบบเนี้ย เออ
<laughs> จะร้องเพลงเหรอ
ไม่ได้เตรียมเลยไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ
วันนี้น้ำตาจะมาอีกไหมครับหมาก
วันนี้คืออะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดครับผมวันนี้
น้ำตาจะมาอีก
เราปล่อยฟรี
ใช่ค่ะ
ในในฐานะที่วันนี้หมากเป็นคนจัดงานเนาะคิมรู้สึกไงบ้างคะแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้แบบคนจัดงานเขากี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
อืม อือหือ
อืม ก็ <laughs>
ฮะ
ก็ปีก็คือก็ช่วยๆกันเนี่ยแหละสรุปแล้วอ่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เอาเหรอ ไม่ได้ปล่อยเลย
ก็คือก็ก็ปล่อยให้พี่หมากคุยบ้างค่ะ อย่างเช่นแบบว่าเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะด้วยกันแล้วก็แบบธีมอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้พี่หมากเลือกอันนี้หรืออันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่ฟังนะไม่ฟัง
ค่ะ
ไม่ <laughs> เขาก็ตัดสินใจอยู่ดี
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ก็
ไม่จ้าจ้าจ้า
<laughs> ด้วยความที่แบบคือเรามีกลุ่มหลายกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครว่างก็ตอบใครไม่ว่างก็ไม่ตอบแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับตอนที่โคโมที่เป็นแบบ คิมคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ดีแล้วก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่าต้องขอบคุณเอ่อพี่กุ้ง Chic Planner มากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ก้องปิยะที่แบบ
อืม
ไม่ให้เราเครียดเลยอะค่ะคือจัดการทุกอย่างให้แบบเสร็จสรรพแล้วก็ผู้จัดการของเราพี่แพรพี่สุทุกคนคือหลังๆมานี้เขาไปประชุมกันเองเลยนะ
อืม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ไป
เราไม่คุยแล้ว
<laughs> เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ไปประชุมเลย
<laughs> เก็บตัวแล้วอืม
ใช่ค่ะก็ก็
พี่คิมคะเรื่องพร้อมเปลี่ยนนามสกุลเป็นสุภารัตน์หรือยังคะ นามสกุล
เรื่องนามสกุลเรายังปรึก
ตอนนี้ใช้ชื่อ
เราเราเอาจริงๆเรายังปรึกษากันอยู่เลยเนาะว่าแบบจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีเพราะว่าทางบ้านนี้ก็แบบ เอ่อเรียกว่ายังไงดีอะก็ยังอยากใช้อยู่นามสกุลนี้
คือ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าคิมมีพาสปอร์ตเยอรมันนะคะแล้วมันก็เลยแบบ
เดี๋ยวไปถามหมอดูก่อนนะครับไปถาม <laughs> ถ้าเอาถามแล้ว
ต้องไปดู ถามแล้วถามแล้ว ใช่
หมอดูว่าหมอดูว่าไงคะ
ทำแล้วได้คะแนนดีไหม
คะแนนร้อยเท่าเดิม
อ่า
เออ
ไม่เปลี่ยน
จดทะเบียน
เออเออ
เออเบียนไหมคะ
มาจดทะเบียนสมรสกันหรือยังคะ
จด ยังค่ะ
ยังครับยังยัง
วางแผนไว้ว่าปีหน้าค่ะ
ก็ดูดวง
ใช้นางหรือนางสาวคะ
ก่อน
นางสาว
ใช่ครับก็ก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่ๆก่อนเลยครับผมที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคอยบิวคอยให้กำลังใจคอยคอยทำให้เราได้ได้มีเวลาด้วยกันเยอะขึ้นนะต้องพูดอย่างนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆอ่าแฟนคลับนะครับขอบคุณพี่ๆทุกอย่างทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาเป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกันมากๆส่งเสริมกันมากๆเนาะขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะ ใช่ขอบคุณมากค่ะ ใช่ ใช่ ขอบคุณค่ะ
คิมแล้วคะ
คิมก็ก็อย่างที่พี่หมากพูดแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบ คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะคือเรามองว่า ทุกครั้งเวลาพี่หมากไปสัมภาษณ์ไปให้ข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือ เรา เหมือนได้ฟังบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้พูดกับเราตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่พี่แบบจี้
คอยบิวอะคอยบิวนั่นแหละบิว
แล้วก็ <laughs> คอยวิว ให้พี่หมากแบบ พูดออกมาเยอะๆ <laughs> น่ารักดีค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบติดตามเรามาตลอดจาก
ใช่
คู่จิ้น เอ็ม เค จนตอนนี้ก็เป็นคู่จริงแล้ว
ใช่ ครับผม
ค่ะ
เห็นว่ามีจัดงานให้แฟนคลับมาร่วมงานด้วยเหรอคะ
มีใช
ก็ในวัน่นี้จะมีให้แฟนคลับมาส่วนหนึ่งครับผมที่จะมาร่วมอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในบรรยากาศงานนะครับผมก็
ใช่
อย่างน้อยก็คือเขาก็ได้อยากให้เข้ามาอยู่อ่ะเพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเหมือนกันที่ทำให้เรามีวันนี้จริงๆฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะ ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ